สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านลุยกันต่อนะคะ ไม่พูดมากค่ะ ลุยค่ะ ค่ะทุกคน เราลุยกันต่อนะคะ ทุกคน เพราะว่าเห็ดมันเยอะมาก นี่ค่ะ ตอนนี้ทางโรงงานเพิ่งก็อยากได้ดอกเห็ดน้อยเนาะค่ะ ยามมีดอกน้อย ยามมีดอกใหญ่เพิ่นอยากได้ดอกน้อยเด้อพี่น้อง มันบ่ดีเด้อค่ะพี่น้อง ดอกน้อยตอนนี้จ้ะ เฮ้ älskling
Du kommer inte längre än dit.
ฮะ
Kommer du inte längre än dit?
Hur ser ut dig? Hur, hur känner dig nu?
Mm? Inte pigg.
Inte pigg.
Nej.
Men inte ont eller? Huvud?
Jo.
Jo. För mycket varm nej. Eller du funderar mycket?
Jag tror det är att det har varit för varmt åt mig och drack för lite igår.
Mm.
Det blir som med typ.
Jag, jag tror det är för att varm åt han också ont i huvudet, han när åker hem. Han tar medicin para dick äta
Ja, ja.
för det varm. มันร้อนนะคะพี่น้องอากาศร้อนเพิ่นเลยปวดหัว ลูกชายต้อ ก็คือกัน
Och så drack jag för lite vatten igår.
อ๋อ ลูกชายต้อเพิ่นก็คือกันค่ะ ขึ้นรถมาว่าปวดหัวแฮงเพิ่นได้กินยา
Så hela dagen igår när jag kissade så jag fick i mig.
อืม
Jag stod ju mitt i solen och jobbade en stund. Det var väl en trettiofem grader varmt när jag stod och jobbade.
Igår
Ja?
Igår trettiofem.
Ja, det var ju tjugonio grader varmt i, i skuggan och jag stod i solen och jobbade.
อ๋อ känner varm som trettiofem.
Ja, minst.
อ๋อ แม่นค่ะเพิ่นว่าเพิ่นอันมื้อวานนี้เป็นอากาศร้อนยี่สิบเก้าแต่ว่าความรู้สึกแบบว่าร้อนสามสิบห้าองศาว่าเพิ่นว่าความรู้สึกมันร้อนแฮงว่ามื้อวานนี้จ้ะเพิ่นเลยเป็นบ่สำบายเนาะจ้ะแต่ว่าต่อก็บังคับให้เพิ่นมาเก็บเห็ดเป็นหมู่บ่เก็บบ่ได้อยากได้เห็ดรายจ่ายหลายอุ้ยหันมาหยังกล้องรายจ่ายหลายไหมพี่น้องตั้งแต่กลับมาจากเมืองไทยก็คือเราให้ฟังนะคะในคลิปตอนนั้นเนาะจะว่ารายจ่ายโอ้ยค่าจอดรถสนามบินจังไดจังมาแพงก็คืออีพ่ออีแม่สามพันนะโลดเออแลกนิ่งเอฟรีก
Mm, parkering ungefär.
Tiotusen บาท
Mm. Ungefär.
โอ้ Ja. Inte komma hit. Jag vet vad ska vi nära. Så mycket kantarell. Inte gå upp, inte upp dit.
Nej, det ska ner så väl.
Yeah.
เอ๊ะ ที่รัก
Det är torrt här.
ฮะ
Ja, det är lite torrt.
อืม เมียนะดอมเข้ามาเซ็นมิเก Eller hur?
Ja, vi måste ju hit en gång till i år så där.
อืม Förstนะ de kommer runt här mycket hela här.
Ja.
De inte komma än. อุ้ยอุ้ยหิ้ง ถังล่ม ตอนนี้ไปนำกันจ้ะ เพราะว่าใส่เก็บใส่ถังเดียวกัน Jag plocka. Varför har någon plocka? Därför. Därför de inte mycket.
Mm.
เออ มีคนมาเก็บก่อนแล้วค่ะ ไม่น่ามันถึงไม่เยอะ นี่ค่ะ หน่อยบ่หลายกับเบิ้งจุดนี้เอาบัดเนี่ย เป็นกอเลยจ้ะคุณ อู้สวยงามมาก แชะแป๊บนึงก่อน คุณพี่น้องเพิ่นไปเก็บที่จากต่อ ต่อมดแต่แชะเพิ่นเลยไปเก็บของพุ่นที่จากเลย มัวแต่ตั้งขากล้องอยู่พะนะว่า มันมืดมันค่ำแล้วเด้อเท้าพะนะเพิ่นว่าแหม มืดค่ำก็สิเฮ็ดจังไดเนาะมีสามีอยู่นำอยู่แหม <laughs> อู้ดูกอนี่พี่น้องเอ้ย ข่อยสิให้เจ้าเบิ่งอีพ่ออีแม่ เบิ่งนะจ๊ะ เบิ่งจ้า เป็นกอเลย ดูค่ะ อีพ่ออีแม่ <laughs> ข่อยฮ้องอีพ่ออีแม่อีกแล้ว <laughs> ป่าแห่งความลับของเรา สุดท้ายมันก็ยังเป็นป่าของเราอยู่ดี กิ้ง มินมัน เอสกลิง <laughs> เอิ้นหาสามีจ้ะ เบิ่งเลยค่ะพี่น้อง
Plocka svamp där nere alltså.
Ja.
Jag plockar svamp där nere.
För i för jun det är ha ungdom köra moped här.
Mm. Jag och Marcus var här och
Ja?
plockade. Jag och Marcus var här och plockade.
Och här också?
Ja.
Aha. Det är dagenอ่ะ
Nej.
Den dagen som du kommer med barn.
Ja.
Dock tror du inte komma hit.
Och jag gick hit men ingen annanstans.
Aha.
Ja.
Inte ditอ่ะ
Och ditåt gick jag.
Aha. เก็บไปให้สามีนั่นตัดขาก่อนจ้ะ Och du kommer en gång därför så var mycket fin inte gammalt. Annan har så varm gammalt eller hur?
Mm. Ja.
I tek du väg jag tog det gammalt det andra sidan. เนาะ
Kanske.
อืม Här också. ลางหม่องก็เป็นแห้งค่ะ แห้งขอบดำๆนะคะ ถ้าแห้งขอบดำก็ต้องตัดขอบออกจ้ะ เนี่ยกิ้ง
Ja, jag vet. Jag bara tittar hårt med så jag inte trampar på dem.
Mm. Det är bra inte är i foka idag.
Mm.
Mig vi har men e. Oj.
Din kompis.
Svart. Hä?
Din kompis.
Din eller min eller din?
Din.
Mm, åh, svart det blir min eller?
Ja, visst.
Uh-huh. Uh-huh.
Mycket mat i den.
อุ้ย ทีเวยกทอดอมอดสนิกเก้นไหมพี่น้องเพิ่ นว่า
Vi måste titta under den stora granen där uppe.
ยอยอยอ
Ja, ja.
วีฟูนหิ้งวีก็โอกะเฮมเด้อฮูสนอดฟูนหิ้งใกล้สิเต็มหิ้งแล้วค่ะหิ้งก็คือถังแล้วนะคะพี่น้อง
Mm.
เต็มถังก็กลับบ้าน
Älskling, du.
ฉันไม่สนหรอกข้างหน้าฉันสนด้านข้าง ยกที่ก็อมเฮอเกอร์ซีดานแต่เยตฟีนสวาม คุณชายบอกว่าไปข้างหน้าข้างหน้าบาบอ เราจะเลี้ยวขวาเพราะว่าขวาสวยนะคะถอดหมวกใส่ดีก็พี่น้องขี้ข้านย่างจึงได้ขี้ข้านตัดขากองไว้นี่ให้สามีมาย่างเอานะคะ ตัดใส่หมวกเอาไปให้สามีอ้าวเป็นยางมาหาแล้วมาทางนี้อีกค่ะ มาทางนี้อีกอู้หูมันงามอีหลีเด้ค่ะ มันงามงามแหมยกซอเดนซีดานเนมิเกเทคตูแวกเฮียนกูล อัน อยู่แถวนั่น ทางรถไถเหลืองเต็มอยู่ค่ะพี่น้อง โตบอกสามีโตพูนทางพูนเหลืองเต็ม โตมองไปไกลๆมันก็เหลืองอลามจังซี่ล่ะจ้ะเนี่ย เหลืองอลามแบบนี้ล่ะจ้ะ โตก็สิตัดใส่หมวกไปให้เพิ่น โอ้ ป่าแห่งความลับของเรา เก็บเต็มถังแล้วก็สิออกไปค่ะเพราะว่า เอ้ยมันบ่มีแนวใส่แล้วจ้ะ ไม่มีที่ใส่แล้วไม่ได้เอาถุงมา บ่ได้เอาถุงมาเพื่อเนาะจ้ะ Vi går runt tillbaka. Komma plocka imorgon, eller?
Mm.
Kanske, eller jo.
Plocka svamp ska vi nog göra imorgon, det tror jag.
Jag menar här.
Jo.
Hä?
Jo, men att vi...
มีแต่ดอกงามๆพี่น้องจ้ะ
Nej.
Jag så jag pratar med F C.
Jaha.
Mycket fin.
Mm.
โอ้ ดีแล้ว โอ้หมองนี่มันอยากเกษียณแล้วหมองนี่อยากเกษียณนี่แล้ว
Lite.
Tjugoett ja. Jag räknar.
Jaha.
เฮ้ยแฮเฟิร์ดอุ้ย เอาอีกแล้วบ่กดแหมเก็บเห็ดจนว่าแล้วกองพี่น้องเอ้ยเก็บเห็ดจนว่าแล้วกองบ่ได้กดอีกตามเคยยุงมาแล้วเท่ามีกมาแล้วมีกมาแล้ว ฉีดยากันยุงให้ใช้ตัดออกในเท้าจังเสีย อันกระทาดำๆที่เท้าตัดออกเลย เจ้าจะเสียดายกันมันดำถ้าเป็นสะบัดถอบดเนียน โอ้ยมันก็คือมันหลายคักแท้ โอ้ย หลายคักหลายแน่ แท้
Och en där.
Inte bara här to det också. Ja. สิเมียบ้านเราเด้ นี่จ้ะตัวว่าสิมายางมาเอาเห็ดสนไหม พ่อแม่พี่น้อง แต่อยากแท้
Nu börjar älgbusa på.
ขอกินในท้องงามๆนี่ไหม ตัวเสียไปกินจ้ะ Jag ska äta.
Mm.
โอเค ไป ไปตรงนี้จ้ะ ไป เราเอาตรงนี้เราก็กลับบ้านเนาะจ้ะ กลับบ้านกันเนาะจ้ะพี่น้อง
Det blir imorgon.
อ๋อเด้อ มืออื่นจะมาเอากันต่อจ้ะเอาเอาจุดนี้เราก็สิพาพี่น้องกลับบ้านเนาะค่ะ เพราะว่ามันหลายไหมพี่น้องพุ่น ทางเหงาไม้พุ่นก็เต็ม อยู่จ้ะ
Jag måste jag titta hur det ser ut här uppe.
พ่อกะเฮีย โอ้เจ้านี่แม่เฒ่าปาดผัวคอย ผัวคอยอัน ไปไปไปเมียบ้านมืออื่นจะมาเอาพะนะบ้ายืนกับ ยืนกับห้องเห็ดเราสิบ่มาเอาสิบ่เอาเห็ดปฏิโท
Pachichu, pachichu,
เออ เห็ดอยู่ข้างหน้าเห็ดอยู่ตีนแท้ๆยังสิบ่เอาอยู่ <laughs> แต่อยากหัวเว้ยเฒ่าเอ้ย ดูเขามาฟาร์มทินสวามดูสิโกโกบดอีโฟน
Det är fullt.
มันอิเตอร์
Nej.
โบลาเฮวิโกสปริงอูด
Älskling.
Ja, jag.
Mm, jag känner dig.
Jag. Jag inte duนะ
Den primitiva grottmänniskan.
Går det för jag är det för jag har mycket pengar.
Mm.
Jag aldrig stopp. ไปไปเลยค่ะพี่น้องค่ะ กลับบ้านกันเนาะค่ะวันนี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะคะทุกคนค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง แม่แม่ป้าป้าพี่พี่น้องๆทุกคนนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่างกายสมบูรณ์นะคะร่ำร่ำรวยรวยทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย Älskling.